ยินดีต้อนรับสู่ อาโอ วี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ต้องการกำลังเสริม บัฟฟ้าศัตรู
อื
ยังไม่เกิด
ม
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
อือฮึ
เรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
ว่า เพราะว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปิ้ว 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 ปิ้ว
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ปิ้ว ปิ้ว
ถอย
โยนและเด็ดขาด แม้หลายคนจะหนีจากไป แต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
ถอย
โอ้ต่อจังเลย หนึบ
First blood!
Dragon and Slayer have appeared.
อืม
An enemy has been
สุด
หนึ่งอื
defeated.
ยอด
ม
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
Dragon has been defeated.
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ไอ้นี่มันก็จะเอาจังเลยปล่อยลูกปล่อยหลาน มาดิมาดิ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ร้อยแตก โอ้ยเหยียบแม่งหมดเลย อืม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืม
ต้องการกำลังเสริม
จุ่ม
กำลังไป
การแสวงหาความสุขคือการมีจุด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปุ้ง
Slayer has been defeated.
พลังมอบความหวังให้แก่ข้า
An enemy has been defeated.
ปุ้ง โอ้ชิบหายแล้วยิงไม่โดน ปุ้ง
Ultimate. Shut down.
ถอยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
อืม จู ว้า นายเดี๋ยวมาดูซิมีอะไรอยู่ตรงนี้
ถอยไป
อืม อืม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
คม
super creep กำลังถูกส่งออก ไป
You have defeated an enemy.
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วย
You have defeated an enemy.
ชีวิต
โอ้ย
Your team has destroyed a tower.
ถอย ถอย
อืม เปี้ยง
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
เจ็บจัง จู กระตุก
อ่อนโยน
เปี้ยง
และเด็ดขาด
อื
Your team has destroyed a tower.
มเปี้ยง กระตุกจังเลย เครื่องร้อนจีเนี่ยชาร์จแบตอยู่
An ally has been defeated.
Dragon has been defeated.
ความสุขคือการมีจุดอ่อน
บุ้ง บุ้ง เดินดีๆหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วิ่งเร็ว จู แล้วอยู่นี่ก่อน อยู่นี่ก่อนก็ได้ไม่มีคน
An enemy has been defeated.
แม้ หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็
An enemy has been defeated.
กำลังไป
อืม
พร้อม
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
You have been defeated.
มันต้องตายสิครับ ทำไมคุณไม่ตายล่ะครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Let's go man
An ally has been defeated.
ไป
เราเกิดมาก็เพื่ออยู่รอด
จู ปุ้ง ตุบ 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 อารามูแย่ อืมเดินผ่านเดินผ่าน
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
หนึ่ง สองสามสี่ อืม
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
เอามันมา อืม อืม ชู อืม ชู อื
ถอย
มชู
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
สอง สาม สี่ ห้า อืม
พลังมอบความหวังให้แก่ข้า
อะไรของมึงนักหนาเนี่ย อืม โดนนะผมพี่โดนตัวอะไรก็ไม่รู้เลยนั้น ได้ไหม
An enemy has been defeated.
ได้ เออ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จุบ จุบ จุบจุบอ้าวปอไม่โดน
You have defeated an enemy.
เอ้ย
You have been defeated.
พลิกไม่ทัน
An ally has been
หัวมัน มึน
วันสิ้น
defeated.
ถอย
Enemy double kill. Enemy triple kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จะมันดับมันดับ
Your tower has been destroyed.
เราเกิดมาก็เพื่ออยู่รอด
อืม
ระวัง Dark Slayer ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ Let's go
ต้องการกำลังเสริม
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
อื ม
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
อ่อนโยน
Shut down. Double
เอ๊ะเหลือตัวอะไร
ไม่อยากจะ
kill.
ตัวเมื่อกี้เนี่ย
เชื่อ
ในนี้
นิ่งเอาไว้ก่อน
Your team has destroyed a tower.
ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของพี่นาคอส
Your team has destroyed a tower.
จึบจึบ
Ultimate.
พร้อมเสมอ
จึบจึบจึบ
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า ฮ่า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  จึบ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
จับเลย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 
Double kill.
วางลูกแก้วหน้าบ้านมัน
An enemy has been
ตึบ
เอาไว้ก่อน
defeated.
ยิงแวนหมูสู
An ally has been defeated.
จู
Your team has destroyed a tower.
เออยิงไม่โดนเลยวะดีนะมันจงใจไม่เอาทำมิ่งไม่งั้นแย่เลยเอามาดิเอามาดิ
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
อืมตึบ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 
ดี
อืมไม่เอาละเลิกเลิกเล่นแต่ไม่ดีเล่นด้วยไม่ได้
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
Holy Dragon has been defeated.
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
วิ่งจุงกำลังไปกำลังไปทำไมถึงไม่ดันล่างกันล่ะเพราะอะไรฟู
มันยังไม่ถูก
เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
ขอลาที
ถอย
ขอลา
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Dominating.
โอ้โห
Shut down.
ติดสตัน
ต้องการกำลังเสริม
An enemy has been defeated.
ตายเลยแม่งเอ้ย
An enemy has been defeated.
ต้องการกำลังเสริมถอย
Nice assisting.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ใช่
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไป
เราเกิดมาก็เพื่ออยู่รอด
เบากระตุก เครื่องเริ่มเย็น แบตเริ่มเต็ม ตึบ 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 ตึบ
ดี
ก็ carry มันไม่ค่อยไปกับเพื่อนอะ
Dark Slayer has been
แย่ว่ะ แบบนั้น
พลังมอบความหวังให้แก่
defeated.
อืม
ข้า
ตึบ ตึบ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตึบ ตึบ มันดึงตึง เจ็บอีกแก ไปที่ไป นำเลย carry นำเอง แพลน
นิ่งเอาไว้ก่อน
รับอีกแล้ว อืม อื
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สักเท่าใดดีกว่า
ม อื ม ตึบ ตึบ ตึบ
Enemy has been defeated.
ตึบ
An enemy has been defeated.
รวมตัวเตรียมบวก
An ally has been defeated.
เฮ้ อ
An ally has been defeated.
มังกร
Victory!
ใครวะเนี่ย เขา happy birthday อะ ใครวะเนี่ยเขา happy birthday อะ ที่หนึ่งได้ไงอ่ะ